นี่เป็นภายในตัวห้องนะครับ ภายในตัวห้องของโรงแรม Healthland ที่พัทยานี้นะ ดีเลยครับดีเลย นี่เป็นห้องที่แบบเสริมเตียงด้วยนะครับ ก็มีสรรพสิ่ง ครบครันเลยนะ อ่า มีเคาน์เตอร์เล็กๆ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำซึ่ง มันคือกระจกใสนะครับ ต้องปิดม่านลงมานะ ไปดูข้างในกัน โอ้ ใหญ่โตดีนะ มีแบ่งสัดส่วนกันเรียบร้อย ตอนนี้เราเดินลงมาด้านล่างเนี่ยด้านล่างนี้ก็จะมีสระน้ำเล็กๆสระน้ำเล็กๆนะครับ แล้วฝั่งนี้สระใหญ่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ สำหรับใครไม่สะดวกไปทางนู้นก็นั่งตรงนี้ได้นะ แหมสระน้ำก็ใสสะอาดดีนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกไปทางนู้นก็ทางนี้ก็โอเคนะ ดีเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งพักผ่อนนะครับ ถ้าใครอยู่โซนนี้ไม่อยากเดินไปไหนไกล โอเคเลย
เอ่อถึงตรงนี้ก็คือบริเวณล็อบบี้นะครับ บริเวณล็อบบี้ก็กว้างขวางดีนะครับ เหมือนล็อบบี้ของโรงแรมทั่วไปนะครับ ส่วน เอ่อตรงนี้เนี่ยจะมีจุดบริการสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องของสปานะครับ ของสปาที่นี่ก็ขึ้นชื่อก็ สามารถมาติดต่อตรงบริเวณเคาน์เตอร์ตรง ทางออกนี้ได้นะครับ ครับผู้ที่สนใจนะครับก็ขอเชิญนะครับ ตรงนี้ มาลงทะเบียนกันได้นะครับ ติดต่อทางของโรงแรมเขานะครับ ตรงนี้ครับ ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ พวกเราก็ออกมา ขึ้นมายังบนเขาบริเวณจุดชมวิวเขาพระตำหนักนะครับ ตรงเขาพระตำหนักแห่งนี้เนี่ยเป็นจุดชมวิวที่ใกล้ๆแหลมบาลีไฮนะครับ เห็นวิวทิวทัศน์เนี่ย รอบพัทยาสวยงามมากนะครับ แต่นิดนึงก็คือลมค่อนข้างแรงตรงนี้ลมค่อนข้างแรงมากนะครับ ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานพระรูปของสมเด็จเสด็จเตี่ยนะครับ นะครับ ที่เป็นวิวพาโนรามาสวยงามมากนะครับ ลมแรงทีเดียว อีกทั้งตรงนี้เนี่ย ก็ยังเป็นที่ตั้งของสถานีวิทยุของท่าเรือของทหารเรือเขานะครับของทหารเรือเขานะครับ วิทยุกระจายเสียงทั่วไปของทหารเรือเขา จากนั้นนะครับลูกชายก็พามาเลี้ยงฉลองความสำเร็จนะครับเรามากินยากันเล็กๆที่ร้านแห่งนี้นะครับเนี่ยร้านมุมอร่อยที่สาขา como นะครับใกล้ๆเขาชีจันทร์ที่เห็นอยู่นั่นนะครับแล้วก็ใกล้ๆกับไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะครับตรงนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ยสบายมากครับชิลๆมากเย็นสบายนะครับมีวิวพาโนรามาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าสาวครับเจ้าของงานนะครับลูกชายคนโตของเราเดี๋ยววันนี้ก็จะเลี้ยงอาหารครอบครัวนะครับตั้งแต่อาม่าอาปู่นะครับบริเวณบริเวณหอพักแห่งนี้เนี่ยบรรยากาศดีจริงๆนะครับเนี่ยที่เห็นบรรยากาศสวยงามมากแล้วก็อาหารก็ครบรสชาติเลยทีเดียวนะครับรสชาติเยี่ยมจริงๆ happy ครับ happy
มานั่งนั่งนั่งเมื่อกี้สั่ง
เช้าตื่นลงมานะครับนี่อย่างที่เห็นครับ breakfast นะครับเป็นอย่างที่เห็นนี่เยอะมากนะครับเยอะมากเลยละลานตาไปหมดนะครับโอ้โหนานาชาติจริงๆนะครับก็ทุกอย่างเยอะก็ดูน่ากินไปหมดนะครับโอเคเลยนะครับ breakfast ที่โรงแรมแห่งนี้โอเคเลยจากนั้นก็มาต่อครับลูกๆเขาพามาที่บึงน้ำแห่งใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็ร่มรื่นมากใกล้ๆวัดญาณสังวรารามนะครับที่มุกดาหารนะครับที่นี่เนี่ยก็มีกิจกรรมเล็กๆให้อาม่านะครับได้ให้อาหารน้องปลาเขานะครับบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมากๆนะครับแถวนี้เนี่ยถ้าใครแวะมาก็มาพักร่มรื่นสายตานะครับพักผ่อนกันเล็กๆได้เลยทีเดียวนะครับนี่ครับบรรยากาศให้อาหารปลาเพลินๆนะครับขอเชิญเลยนะ
<coughs> ไม่ไฟลมแรง
เสร็จจากตรงนี้ใกล้ๆกันก็คือตรงนี้คือวิหารเซียนนะครับ หรือว่าอเนกกุศลศาลานะครับ ซึ่ง เป็นสถานที่ที่ มีสิ่ง มีรูปปั้นมี นี่นะครับเนี่ยบริเวณด้านในนะครับ ซึ่งใหญ่ใหญ่โตอลังการมากนะครับ ก็มีรูปปั้น ของบรรดาเซียน
ซึ่งมีรูปปั้น
ของเมืองจีนสไตล์จีนเนี่ย
ต่างๆของ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แต่ละเซียนหลายท่าน
ก็น่าสนใจมากถ้าเกิดใคร
เป็นศิลปะของเมืองจีนงานอย่างนี้นะ
ชอบแนวนี้ก็สามารถเดินมาใกล้ๆนะครับ กับบริเวณเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เยอะมาก
ก็มีเสียค่าเข้าชมนิดหน่อย ก็นี่ครับเป็นรูปแบบที่สวยงาม ของ เมืองจีนเขานะครับ ก็ดูเพลินเลยนะครับ ไปเจอนะครับ